สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ผม นายมีนเจเลมนะครับ ก็เป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ เอกการปกครองชั้นปีที่3นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เบมะนะครับมูฮัมหมัดมะเซ็ง นะครับ เป็นตอนนี้เป็นนายกองค์การบริหาร นักศึกษาม.ปัตตานีนะครับ โดยส่วนนี้เนี่ยที่ว่าเรามาสัมภาษณ์แบในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของรายวิชา 196303 นะครับ ระเบียบวิธีการวิจัย นะครับ ชื่อวิจัยของกลุ่มของเราเนี่ยมีชื่อว่ามุมมองและทัศนคติของผู้นำองค์กรนักศึกษา ม.ปัตตานี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อศึกษาทัศนคติและมุมมองบทบาทของผู้นำองค์กรนักศึกษา 2. เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อนักศึกษา และมุมมองของผู้นำองค์กรนักศึกษาม.ปัตตานีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ว่าจะเข้าคำถามเนี่ยอยากจะให้เบได้แนะนำตัวก่อนว่าเป็นคนที่ไหนทำไมถึงเรียนเข้ามาเรียนที่นี่ แล้วก็คณะรัฐศาสตร์ทำไมถึงเรียนรัฐศาสตร์ แล้วก็วัยเด็กเป็นคนยังไง แล้วก็ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากเมื่อก่อน
ก็ ขอบคุณนะครับอันนี้ต้องขอบคุณที่ เชิญนะหมายถึงว่าเลือกมาพูดคุยนะก็ต้อง ครับผมก็นายมูฮัมหมัดมาสิงห์นะครับนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ชั้นปีที่4นะครับตอนนี้ก็ ดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารการนักศึกษาก็ใกล้จะหมดวาระแล้วนะครับก็ใกล้ หมดวาระที่จริงผมมีโอกาสทำงานนี้เป็นโครงการสุดท้ายก็คือในสิ้นเดือนของเดือนกันยายนเนี่ยก็คือเป็น ช่วงที่ว่าผม สิ้นปีว่ามาแล้วก็ผมจะนั่งรักษาการไปจนถึง ปลายเดือนนะครับปลายเดือนตุลาเพื่อที่ให้ นายกองค์การบริหารการนักศึกษาที่ผ่านการเลือกตั้งหรือ ชุดคณะกรรมการองค์กรกิจกรรมทั้งหมดขึ้นมาบริหารงานนะครับก็ไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงรักษาการนะครับผมนักศึกษาปี 4 คณะรัฐศาสตร์สาขาวิชาการปกครองนะครับผมก็ ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดสงขลานะครับอำเภอนาทวีนะครับผมก็ ที่จริงแล้วผมเป็นคนที่ถ้าถามถึงว่าทำไมถึงมาเรียนคณะรัฐศาสตร์ฮะก็เป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเมืองนะครับเป็นคนที่ ชอบเรื่องของการเมืองเพราะรู้สึกว่าการเมืองเป็นสิ่งที่มันทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้การเมืองมันทำให้บางอย่างที่มันไกลตัวมันสามารถใกล้ตัวของเราได้นะครับทั้งในเรื่องของภาพฝันและก็ความต้องการในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนภาพฝันกว้างๆของผมเลยนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าชีวิตวัยเด็กเป็นคนอย่างไรนะครับผมเป็นคนที่รักเพื่อนนะฮะถ้าชีวิตผมเนี่ยดำเนินการผมเป็นคนที่ ชอบการมีเพื่อนแล้วก็ รักการมีพวกแล้วก็ทีมงานนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ผมดำเนินชีวิตมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยจนถึงตัวเองขึ้นมาอยู่ปี 4ผมเองก็ยังเป็นคนที่ พอคนเรามีการเปลี่ยนแปลงพอเข้าสู่ช่วงวัยของการมีความรักเนี่ยก็จะมีแฟนฮะก็จะมีแฟนก่อนเดี๋ยวผมเป็นคนผมบอกตัวนึงว่าผมเป็นคนหนึ่งที่รักเพื่อนฮะถึงจะ วัยเยาว์จะเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้วก็ยัง เทคะแนนให้กับเพื่อนมาระดับหนึ่งนะครับอันนี้พูดจากแบบเป็นเบื้องต้นเลยฮะสบายๆนะก็ส่วนอื่นๆก็เป็นเหมือนคนทั่วไปนะก็ กินดีนอนหลับอะไรมันไม่ได้มีโรคประจำตัวประมาณนั้นก็เป็นคนรักเพื่อนครับ
ก็เรามาเริ่มกันที่คำถามเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็คืออยากถามว่าแรงบันดาลใจมีก่อนที่ว่าแบร์จะมาเป็นนายกองค์การเนี่ย ก็เคยรู้ว่าเมื่อก่อนแบร์เคยเป็นรองแบร์บัลลังก์ใช่ไหมครับ แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรที่ว่าทำให้แบร์ มาเป็นนายกองค์การณ จุดนี้ แล้วที่ว่าแบร์บอกว่าแบร์รักเพื่อนแบร์มีทีมงานเยอะเนี่ยมันส่งผลกับเราหรือไม่ในการที่ว่าเราจะ เป็นสะพานนะครับ ในการนำมาสู่การเป็นนายกองค์การ
นะครับก็อันดับหลักๆนะครับถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจนะครับผมคิดว่า ส่วนหนึ่งนะจะเป็นส่วนสำคัญที่ผมคิดว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญอ่ะคือแรงบันดาลใจมันเป็นคำโตๆนะเป็นมอตโต้หรือหลักคิดสักอย่างหนึ่งของเรานะครับที่ว่าเรากับปฏิปต่อทุกเรื่องราวมันกลับกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวเราครับผมมองว่าในส่วนผมเองส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญก็คือเราเรียนรัฐศาสตร์แล้วก็ผมคิดว่าหลักสูตรของรัฐศาสตร์เหมาะทำให้เราเป็นผู้นำแล้วก็เพราะว่าเหมาะกับการเราเป็นนักกิจกรรมเพราะว่าเรานั้นเรียนกระบวนการเรียนของเราเนี่ยสเปซของห้องเรียนนอกห้องเรียนมันเยอะคือทุกคนทราบกันที่ทุกคนในรัฐศาสตร์ใช่ไหมเราเรียนคืองานกลุ่มอาจจะเยอะนะ
ใช่ใช่ครับ
งานกลุ่มเราจะเยอะแต่ว่าถ้าการเรียนในห้องเรียนเนี่ยถามว่าเข้มข้นมันก็เข้มข้นแต่ถ้าเราสามารถมีเวลาที่จะเรียนรู้นอกห้องเรียนได้
ก็ควรส่งเสริมตรงนั้น
นะครับมันก็เยอะในส่วนนี้ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญทำให้ผมนั้นมีแรงบันดาลใจที่คิดว่าเอ๊ะหรือเราจะเอาตรงนี้มาเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องการพัฒนาตัวเองคือการที่เรานั้นกระโดดเข้ามาสู่การทำงานในฐานะองค์กรกิจกรรมเพื่อคิดว่าเราฐานะเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยสิ่งสำคัญของรัฐศาสตร์ทุกคนจะบอกว่าคณะวิทย์ก็คือห้องแลบเป็นเหมือนห้องเรียนของเขาเป็นสนามที่เขาทดลองแต่รัฐศาสตร์เราก็คือชุมชนนะฮะซึ่งชุมชนหรือผู้คนนะฮะการที่แรงบันดาลใจที่สำคัญของผมอีกชิ้นหนึ่งนอกจากการเรียนรัฐศาสตร์ก็คือการที่เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเรียนรัฐศาสตร์แล้วเนี่ย
ใช่
เราไม่มีโอกาสได้มาทำงานหรือได้มาเรียนรู้ผู้คนได้มาทำงานกับคนเนี่ยหรือได้มาขับเคลื่อนองค์กรในองค์กรหนึ่งภายใต้ภาพฝันที่เราต้องการอยู่เนี่ยผมคิดว่า ตรงนี้มันทำให้รู้สึกว่าเราเสียเวลารู้สึกว่าเรา เสียดายเวลาที่เราเรียนพื้นที่มหาลัย4 ปีนะครับก็นี่เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่เราต้องการที่ขัดเกลาความเป็นผู้นำนะครับเสริมทักษะ soft skill hard skill ต่างๆทักษะต่างๆให้มันมีมากขึ้นในตัวของเราเพื่อที่เราเตรียมพร้อมจะออกไปสู่ตลาดแรงงานที่ในวันข้างหน้าที่จะมาถึงหลังเรียนจบอันนั้นก็เป็นส่วนที่2นะครับแล้วก็ส่วนที่3ผมคิดว่าบริบทพื้นที่นะบริบทพื้นที่ในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยผมคิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มัน อุกระจุกไปด้วยคำว่า ความเหลื่อมล้ำสูง นะฮะ คือความเสมอภาคหรือความราดอนภาคในพื้นที่บ้านเรามันหายากมากซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่พยายามพยุงตัวเองหรือเราไม่พยายามขับเคลื่อนสังคมเนี่ยเราไม่พยายามเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่ขับเคลื่อนสิ่งที่เกิดขึ้นหรือฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ผมคิดว่าถ้าผมจบหลังไปจากนี้ในการเติบโตพื้นที่สามจังหวัดบ้านเรามันยากไม่ว่าจะเป็นการหางานทำการหางานทำเองการมีธุรกิจเองหรือการเติบโตทางการเมืองเองซึ่งมันทำให้การแข่งขันเรามีคือในพื้นที่สามจังหวัดเราต้องใช้คำว่าทุนสูงกว่าพื้นที่อื่นเพราะความเหลื่อมล้ำมันสูงบวกกับปัญหาสามจังหวัดชายแดนใต้ที่มันผนวกเข้ามาในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันทำให้เราต้องการที่จะเรียนรู้ต้องการตัวนี้นี่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่3นะที่ผม adapt รวมกันทั้ง3ชิ้นเป็นก้อนโตๆที่ทำให้เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญนะครับเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่ทำให้ผมเองก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพยายามที่จะขับเคลื่อนองค์กรหรือพยายามที่จะ ขับเคลื่อนสังคมให้มันดีขึ้นนะครับภายใต้การเข้ามาเป็นผู้นำในฐานะผู้นำองค์กรของมหาวิทยาลัย
ถ้าผมสรุปสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็คือการเรียนในห้องเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตหรือว่าพวกวิชาอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะพัฒนาศักยภาพของเราเนี่ยเราต้องทำกิจกรรมด้วยใช่ไหมแบร์ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของแรงบันดาลใจแล้วก็สิ่งที่ว่าแบร์ได้บอกพวกเรามานะครับ ส่วนต่อมาเลยผมอยากจะถามว่าถ้าหากว่าคือในปัจจุบันเนี่ยการที่ว่าเราจะออกไปทำงาน ในตลาดแรงงานเนี่ยเราต้องนึกถึงเลยก็คือการเป็นภาวะผู้นำในศตวรรษที่ 21 ดังนั้นในฐานะที่ว่าแบร์เป็นนายกองค์การเนี่ยการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยผมอยากจะรู้ว่า แบร์ควรจะให้ความสำคัญในเรื่องของทักษะหรือว่า วิชาการเนี่ยหรือว่ากิจกรรมมากกว่านะครับในสองส่วนนะครับ วิชาการหรือว่ากิจกรรมมากกว่าในมุมมองของแบร์ครับ
คือที่จริงนะเป็นคำถามที่ดีมากนะคำถามข้อนี้ผมพูดคุยระดับผู้บริหารมาภาควิทยาเขตมาหลายครั้งว่าในยุคปัจจุบันหรือศตวรรษที่ 21 เนี่ย การที่เราจัดกิจกรรมในเรื่องของเนื้อหาเป็นหลักเนี่ยแล้วก็คอนเทนต์ตามเนี่ย นักศึกษาไม่ค่อยได้ให้ความร่วมมือ ในยุคปัจจุบันผมคิดว่า คือที่จริงในการขับเคลื่อนหรือในการทำให้สังคมมันดีขึ้นมันควรจะมีเรื่องของสาระหรือเนื้อหาหรือ Data ข้อมูลให้มันเยอะเยอะเยอะได้เท่าที่เยอะที่สุดแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราขับเคลื่อนในรูปแบบนั้นอ่ะสิ่งสำคัญที่เราพบเจอหลายครั้งก็คือว่า นักศึกษาไม่ค่อยให้ความร่วมมือหรือนักศึกษาไม่ค่อยให้ความสนใจซึ่งมันทำให้กระบวนการในปัจจุบันเนี่ย คือสิ่งหนึ่งที่เราจะคุยกันบอกว่าเราต้องมีลักษณะของคอนเทนต์นำและก็สาระตาม คือคอนเทนต์เพื่อเกิดแรงจูงใจเพื่อเกิด inspire ให้นักศึกษาอยากเข้าร่วมเพื่อให้นักศึกษารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกคือในยุคเนี่ยเป็นนักศึกษายุค Gen Y นะหรือ Gen ซึ่ง Gen เนี่ยสิ่งสำคัญที่เขามีคือเขาชอบในเรื่องของการ อันนี้เราพูดถึงคือในฐานะผู้เรามีนทำผมฐานะผู้จัดว่าเราควรจะจัดกิจกรรมแนววิชาการหรือแนวกิจกรรมจ่าไปเลยดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากชวนพวกเราคุยต่อในฐานะที่ว่าถ้าได้เป็นผู้นำองค์กรร่วมกันหรือในฐานะที่เป็นคนจัดกิจกรรมสิ่งหนึ่งที่เราต้องวิเคราะห์คือตัวกลุ่มตลาดหลักของเราเหมือนที่ผมอธิบายไปคือกลุ่มนักศึกษากลุ่มตลาดหลักตรงเนี้ยคือในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าคอนเทนต์ไม่นำเนี่ยถ้านำจ่าโดยสาระเนี่ยนักศึกษาจะไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พอเราวิเคราะห์แล้วเอ๊ะเราจะมีกระบวนการในสิ่งหนึ่งที่ต้องสำคัญในยุคทำงานกับคน Gen Y เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องมีพื้นที่ให้กับพวกเขา เขาต้องรู้สึกว่าเขาไม่ต้องโดนบังคับ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหลักๆเลยใช่ไหม
เป็น เรื่องของกระบวนการแล้วคือเขาต้องรู้สึกว่าเขาไม่ต้องบังคับเขารู้สึกว่าเขา anyway ในที่นี้คือเขารู้สึกว่า คือมึงเป็นใครจะมาบังคับเขานะครับคือต้องให้พื้นที่กับเขาเขาสามารถเลือกได้ว่าเขาจะเข้าหรือไม่เข้าเขาจะออกตอนไหนเขาจะเข้าตอนไหนมันเป็นสิ่งสำคัญที่ถ้าไม่ให้พื้นที่ตรงนี้นักศึกษาจะรู้สึกว่าเขาโดน คือเขาโดนรัดมุมหรือเขารู้สึกว่าเขาไม่แฟร์การเข้าร่วมงานอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อท้าทายหรือเป็นสิ่งที่มัน challenge กับผู้จัดมากๆว่า พอกิจกรรมแบบเนี้ยเราก็ต้องเปิดพื้นที่ ให้นักศึกษาเลือกเราต้องให้ PR กิจกรรมให้เขาเห็นว่ากิจกรรมของเรามันมีอะไรแล้วก็ในกระบวนการที่มีกิจกรรมของเนื้อหาหรือกิจกรรมที่เป็นวิชาการเนี่ยเราก็ต้องมีการแทรกเรื่องของคอนเทนต์หรือเรื่องของกิจกรรมที่มันมีแนวสนุกเข้าไปเพื่อที่ทำให้เป็นการแก้เบื่อหรือเพื่อทำให้รู้สึกว่า นักศึกษากลุ่มเหล่านั้นอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็วนกลับมาที่คำถามว่าตกลงเราควรจัดกิจกรรมในลักษณะของวิชาการหรือกิจกรรมจ่าดีผมมองว่ามันควรจะจัดทั้งสองแต่แค่ต้องวิเคราะห์ตัวกลุ่มที่เข้าร่วมของเราอ่ะในฐานะคน Gen Y ถ้ากิจกรรมแนวลักษณะของวิชาการเราจะมีวิธีการปรับแบบไหนจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไรเพื่อทำให้นักศึกษาสามารถเข้าร่วมได้ส่วนกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่เป็นลักษณะสนุกเนี่ยเราจะสามารถสอดแทรกวิชาการได้ให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าที่เข้าร่วมของเราให้ได้มากน้อยขนาดไหนก็ประมาณ
หลักๆนะครับที่ว่าเบบอกมาว่าควรที่จะให้ความสำคัญกับส่วนไหนมากกว่า คือ Gen Y นะเด็กมันมีสิทธิและเสรีภาพกับมันเกิดมาด้วยสิ่งนี้ด้วยดังนั้นเราควรจะวิเคราะห์เป็นงานเป็นงานว่า เราควรให้ความสำคัญกับส่วนไหนมากกว่านะครับนี่คือสิ่งที่ว่าเบได้ฝากมาอีกอย่างเลยก็คือแบบว่าคอนเทนต์นำสาระตามซึ่งอันนี้เป็นน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์หลักๆในการที่ว่าเบให้เรามาเมื่อกี้นะครับต่อมาเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็คือคำถามถัดไปเลย ก็คือในองค์กรเนี่ยเมื่อเราทำงานเนี่ยเมื่อสมมตินะครับว่าเราจัดองค์กรกิจกรรมขึ้นมาเนี่ย การที่ว่าเราจะจัดงานงานหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่ไหมแบบแต่ว่าสิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือการจัดการคน ดังนั้นผมอยากฟังมุมมองแบว่าการจัดการคนของแบเนี่ย ควรที่จะมีการจัดการยังไงที่ว่าทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันราบรื่นไม่สะดุดแล้วก็ให้ต่างฝ่ายมันพอใจแล้วก็มีการดำเนินงานต่อไปได้
อันนี้เป็น topic ที่น่าจะยากและก็ยากที่สุดนะอันนี้ผมเดินทางถึงงานสุดท้ายนะผู้คนก็หล่นหายนะผู้คนหล่นหายไปตามกาลเวลาเรารู้ดีนะทำงานกลุ่มที่มีเรื่องของการขั้นกลางด้วย คะแนนเรียนหรือการที่เราจะเรียนจบยังเป็นสิ่งที่แบบบางคนยังไม่ให้ความร่วมมือเลยแล้วผมมาขับเคลื่อนเรื่องของการทำงานของกองกิจกรรมมาพูดคำตรงๆมันคือคำว่า volunteer หรือคำว่าจิตอาสา
ครับ
ทุกคนเข้ามาก็คือ ไม่ได้มีเงินเดือนและทุกคนต้องเหนื่อยทุกคนต้องทำทุกคนแล้วคือในความหมายในฐานะผู้นำสิ่งสำคัญที่เราเวลาเราเป็นหัวเรือคือเราต้องทำให้สิ่งคือที่จริงอ่ะมันมีกระบวนการถ้าพูดถึงในตัวชมรมอ่ะเราก็จะขับเคลื่อนลักษณะของครอบครัวทุกคนจะอยู่ด้วย อุดมการณ์จะอยู่ด้วยลักษณะของ แนวทางเดียวกันเหมือนถ้าชมรมด้านบำเพ็ญประโยชน์หรืออนุรักษ์ก็จะแนวของการรักในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือคนที่มีอุดมการณ์ที่จะปกป้องสิ่งแวดล้อมชมรมด้านวิชาการก็ร่างที่จัดกิจกรรมด้านวิชาการแต่ถ้าคุณลงมาเป็นองค์การนะฮะหรือเป็นสภานักศึกษาเนี่ยยิ่งเป็นองค์การเนี่ยคือเราเป็นพี่ส่วนกลางที่แบบต้องจัดทุกอย่าง รับน้องก็ต้องทำเด็กด่าก็ต้องฟังกับผู้บริหารก็ต้องคุยกิจกรรมก็ต้องจัดโอ้ก็คือ
ทุกเรื่อง
สารพัดหัวทุกเรื่องในมอคือทุกอย่างองค์การต้องทำสิ่งสำคัญมันยากตรงที่ว่าเราไม่รู้จักคุยอะไรกับลูกทีมว่าทำไมเขาถึงต้องอยู่ทำไมเขาถึงต้องทำสิ่งนี้คือองค์การมันคือเป็นพื้นที่ที่ บางอย่างไม่ได้ชอบบางอย่างก็ต้องฝืนทำบางอย่างไม่ได้อยากจะกินก็ต้องฝืนกลืนมันจะเป็นลักษณะนี้สิ่งสำคัญที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราอะ ใกล้ เขาเรียกว่าใกล้อะไรวะใกล้ความเป็นจริงของชีวิตจริงจริงๆว่าถ้าเราจบออกไปจากชีวิตการทำงานอะพอเราไปเป็นลูกน้องคนหรือไปอยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชาสิ่งหนึ่งที่เราเลือกไม่ได้คือสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ว่ามันเป็นหน้าที่คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติกับเฟืองใกล้ๆที่รู้สึกว่าเราต้องฟังลักษณะของผู้บังคับบัญชาที่สั่งงานมาคือสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมสื่อสารบ่อยมากกับลูกทีมอันนี้ที่เล่าให้ฟังเพราะว่าจะผนวกกับคำถามที่บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเล่าให้ทีมฟังว่าชมรมเป็นแบบนี้นะองค์การไม่ได้เป็นเหมือนชมรมนะแล้วก็องค์การไม่ได้เป็นเหมือนสโมนะองค์การเราคือผู้ใหญ่เราต้องจัดเราต้องฟังเราต้องคุยเราต้องอดเราต้องมีสิ่งมากมายคำว่าอดแล้วก็ทนแล้วก็คำว่ากลั้นคือสิ่งเหล่านี้มันผนวกรวมกันเด็กด่าแล้วก็จะเป็นกลุ่มแรกที่โดนด่า ชมรมเวลาด่าเรื่องนุกก็จะด่าองค์การเป็นกลุ่มแรกคือทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องรับมาเป็นเหมือนน้ำทะเลที่แต่เราก็ต้องมีความอดทนเราต้องมองถึงสิ่งที่เป็นผลผลิตแล้วก็สิ่งที่ว่ามัน สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเราในสิ่งที่เราได้รับมาจากการช่วยเหลือของพระองค์ คือสิ่งเนี้ยเวลาเราอยู่รวมกันหรือในฐานะลูกทีมเราอธิบายให้ฟังเลยแล้วก็ทำให้ทุกคนในทีมมองเห็นเป้าหมายเดียวกันว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องอดทนเรื่องนี้ทำไมต้องฟังเรื่องเหล่านี้มันทำให้เขารู้สึกว่าหลังๆไปพอเราทำงานมันก็จะเกิดภูมิคุ้มกันในหัวใจหรือภูมิคุ้มกันกับตัวเองว่า มันทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้นเวลาเราเจอปัญหาเราก็จะรู้จักการแก้ไขบางปัญหาเราก็ไม่ต้องรับไว้ทุกอย่างหรอกเรารู้จักปล่อยวาง สัพเพสัพพานะ เราต้องรู้จักการปล่อยวางนะเราต้องรู้จักการปล่อยวางรู้สึกว่าอันไหนที่ควรเก็บมาคิดอันไหนที่ควรจะไม่ต้องคิดแล้วก็อันไหนที่ควรจะเกิดการแก้ไขถ้าเรารับมาทุกอย่างเนี่ยตายครับ บอกตรงว่าตายนะก็สิ่งนี้คือผมก็สื่อสารกับลูกทีมบ่อยๆแต่ว่าคนก็หลุดหายไปตามกาลเวลานะก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแล้วก็เรียนรู้วิธีการไปส่วนกระบวนการทุกอย่างเนี่ยเมื่อลูกทีมมองเห็นถึงกลไกหรือกระบวนการของเราร่วมกันแล้วนานๆพออะไรที่เขาเจอมาเราจะสามารถปรับหรือสามารถแก้ไขปัญหาได้ตามที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือตามหน้างานที่มันมาหาเราอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็นมุมมองการจัดการคนนะครับที่อย่างเช่นวลีที่เคยบอกว่างานอ่ะมันไม่ได้ยากครับแต่ว่าการจัดการคนอ่ะมันยากกว่า
อันนี้ยากมากๆยากถือว่ายากมากๆเลย
อันนี้ ครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของนายกองค์การนะครับที่ว่าได้มีการทำกิจกรรมมาแล้วเนาะในตลอดวาระ1 ปีที่ผ่านมานะครับส่วนต่อมาเนี่ยผมคิดว่าเมื่อในพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่สามจังหวัดเนาะแบบก็คือจะมีหลายศาสนารวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธจีนอิสลาม หรือว่าศาสนาคริสต์ ดังนั้นในฐานะที่ว่าแปลเป็น ผู้นำองค์กรเนี่ยความเป็นพหุวัฒนธรรมตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าแปลจัดการยังไงอ่ะ การอยู่ร่วมกันของคนเหล่านี้หรือว่าการให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมของต่างศาสนาหรือว่าความร่วมมือของต่างศาสนาในส่วนนี้เพื่อที่ให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขอย่างมีความสันติตรงนี้ครับ
ที่จริงมันเป็นเรื่องของ culture นะ culture หรือว่าวัฒนธรรมซึ่งโดยหรือวัฒนธรรมซึ่งโดยภาพใหญ่เนี่ยพื้นที่บ้านเราเนี่ยเรา อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพหุวัฒนธรรมสูงมากนะเรามีทั้งยิ่งอยู่ในเมืองปัตตานีมีทั้งเหมือนที่มีนพูดเมื่อกี้มีทั้งมุสลิมที่เป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีทั้งจีนแล้วก็มีทั้งศาสนาพุทธรวมกันเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรมสิ่งสำคัญที่ผมรู้สึกว่าพอเราเป็นผู้นำสูงสุดหรือเป็นเหมือนเราไม่ได้เป็นชมรมที่สามารถทำกิจกรรมด้านเดียวได้สิ่งสำคัญที่ต้องให้มีคือเราต้องโอบกอดความหลากหลายไว้ซึ่งผมเริ่มต้นจุดนี้ด้วยการทำงานในทีม ผมไม่รู้พวกคุณมองเห็นยังไงแต่ว่าในทีมที่ผมทำงานอยู่ของมันจะมีความหลากหลายสูงมากนะคือมันก็มีคนกลุ่มเดียวกันแต่หลายๆครั้งผมก็ยังมีทีมที่เป็นทีมเด็กคณะอื่นที่แบบเป็น introvert จ๋าเลยซึ่งก็เป็นทีมบริหารหลักในการทำงานกับเรื่องกิจกรรมสิ่งเหล่านี้คือผมมองว่าในการถ่ายทอดมูมันต้องเริ่มจากตัวเราว่าห้ามเตะความหลากหลายออกจากวงที่เราคุย ถ้าสมมติเป็นผู้นำเมื่อไหร่และเรายอมรับต่อความหลากหลายเนี่ยหรือเตะคนอื่นออกจากความหลากหลายเราก็จะเจอแต่คนกลุ่มเดียวกับเราซึ่งคือมนุษย์เราเวลาเป็นผู้นำ เวลาตัดสินใจอะไรอ่ะสิ่งสำคัญก็คือว่ามันจะมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างเมื่อไหร่ที่คนรอบข้างรอบตัวเรามีคนกลุ่มเดียวกับเราแผนงานก็จะออกมาเป็นแบบเดียวกันเลยซึ่งในนามของการศึกษาเราไม่สามารถเปลี่ยนนั้นได้แต่ผมเองก็ ไม่ใช่ว่ามันดีไป100%ในเรื่องของการบริหารงานในรูปแบบของวัฒนธรรมแต่ผมก็พยายามรักษาไว้ตรงนี้มันก็แบบเจอแรงต้านก็หลายเรื่องเหมือนผมจัดทุกงานเวลาองค์การจัดทำไมมีคอนเสิร์ต อ้าวทำไมมีคอนเสิร์ตจัดได้ยังไง คุณเป็นใครคุณไม่เป็นมุสลิมหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความหมายที่นะผมก็ประกาศชัดเจนนะใครที่ไม่
ไม่โอเค
เสร็จงานนะใครเสร็จแล้วคือคุณสามารถออกไปเลยคุณกับกิจกรรมเสร็จแล้วแต่ว่านักศึกษาไทยพุทธหรือนักศึกษาที่ไม่ใช่มุสลิมอ่ะอยากจะนั่งร่วมฟังเพลงก็นั่งฟังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือ เหมือนงานอนุปคุณเราก็จะสองฝั่งคือเราก็พยายาม balance แต่ว่าชีวิตเราเราห้ามปากคนไม่ได้ นะเราห้ามปากคนห้ามความคิดคนไม่ได้สิ่งสำคัญที่เราต้องมีคือเราแค่รู้สึกว่าถ้ามันไม่ดีจริงๆเราแค่ปรับเราแค่อย่าท้อแล้วถ้ามันมีปัญหาจริงเราแค่เรียกคุยในฐานะผู้นำคือเราไม่สามารถที่จะ ignore กับทุกปัญหาหรือจะปล่อยผ่านกับทุกอย่างไม่ได้แต่ว่าเราก็ต้องเลือกที่จะฟังเลือกที่จะขับเคลื่อนต่ออะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นสิ่งสำคัญนะเมื่อไหร่ที่เราติความหลากหลายออกจากในกลุ่มเริ่มต้นจากการบริหารงานเนี่ย ในแผนที่จะออกมาในเรื่องของการจัดกิจกรรมมันก็จะหลุดผมพยายามให้มีความหลากหลายให้ได้มากที่สุดนะชมรมไหนหรือองค์กรไหนที่จัดกิจกรรมด้านตัวเองนะเราก็ขับเราก็สนับสนุนไปส่วนในฐานะองค์การเราจัดกิจกรรมก็เหมือนหนึ่งกิจกรรมที่มีทั้งร้องเพลงมีทั้งอาณาชีตอะไรเงี้ยก็ให้มันมีความหลากหลายเพื่อที่ว่าจะตอบโจทย์พื้นที่ของบ้านเราให้ได้มากที่สุดก็ประมาณนั้น
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคำถามท้ายๆเนาะไปก็คือน่าจะหมดแล้วครับ วันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับของผู้นำองค์กรนักศึกษา ก็คือนายกองค์การนักศึกษาม.ปัตตานีนะครับเราได้มาฟังมุมมองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทัศนคติหรือมุมมองในส่วนของพหุวัฒนธรรมต่างๆนะครับผมคิดว่าการที่ว่าเรามาสัมภาษณ์แบรนด์เนี่ยเราได้ศึกษานะศึกษามุมมองของผู้นำองค์กรนักศึกษาจะได้นำความรู้ตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ในวิชาเรียนนะครับแบรนด์เพื่อให้เป็นประโยชน์ของพวกเราเองในการทำงานกลุ่มแล้วก็เป็นประโยชน์ของรายวิชาด้วยดังนั้นวันนี้ก็ ขอขอบคุณแบ มะนะครับนายมูฮัมหมัดมะเซ็งอย่างมากนะครับที่ว่า สละเวลานะครับทั้งที่ว่าวันนี้แบก็มีงานเยอะ มีเห็นว่ามี2งานเลยใช่ไหมแบวันนี้สละเวลามาพูดคุยกับพวกเรานะเพื่อที่จะให้เกียรติกับนักศึกษาที่ว่ามาศึกษาทัศนคติมุมมองของนายกองค์การนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่ามีการผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดผิดหรือว่าเสียดสีใครใดๆก็ตามก็ขออภัยแล้วก็ขอมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ